องพระพุทธ ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน ข้าสวดมนต์ขอ พระพรวิงวอนให้ หาไทยระเด่นปราณีรักอยากเคลือบแฝงดังแสงเทียนริบหรี่ของระเด่นมนตรีโปรดมีจิตนึกเมตตาขอเทียนที่เสียงทายดลให้คนราคา รักเพียงแต่บุตรบา ดังข้านี้ตั้งใจ เวียนบรรจบมาครบงามครบงามได้สาม รอบมาเวียนบรรจบมาครบงามครบงามได้สาม รอบตามระบอบแบบโบราณ เอ่ยอันคาไข ตามระบอบแบบโบราณ อันคานไข วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ได้ร่วมการประกอบพิธีการทำขวัญนาค วันนี้จนเสร็จสิ้นลงนะคะ พรใดเลิศพรใดประเสริฐก็ขอให้เกิดแก่ทุกท่านนะคะขอทุกท่านอย่าจนอย่าเจ็บนะคะขอทุกท่านร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกท่านเลยจ้า ค่ะและในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณทางคณะเจ้าภาพ ที่หาทีมงานของยิปซีศรีสาครนะคะศิลปินจากค่ายโฟร์เอสนะคะ เจ้าของอัลบั้มสีกาสั่งนาคมารับใช้ให้การประกอบพิธีการทำขวัญนาคในวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ มีงานมีการครั้งใดบวชลูกบวชหลานขอฝากทีมงานของน้องยิปซีศรีสาครนะคะไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนเวรันด้าลูกหลานชาวสมุทรสาครนะคะน้องยิปซีเป็นเด็กกระทุ่มแบนนั่นเองนะคะก็ถือว่าเป็นลูกหลานของพี่ป้าน้าอาที่นี้ด้วยขอขอบคุณนะคะสำหรับ การต้อนรับและการสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะคะ ขอบคุณไปถึงทางแตรวงประยุกต์วงใหญ่มนตราสวรรค์ในวันนี้ นะคะ มีงานบวชครั้งใดนึกถึงแตรวงชุดใหญ่มนตราสวรรค์สมงามทุกระดับประทับใจนะจ๊ะ ขอบคุณไปถึงทางคณะเครื่องไฟขยายเสียงบริการด้านแสงสีไฟเครื่องไฟขยายเสียงชุดใหญ่บ้านใหม่การไฟฟ้า แสงสีตระการตาราคาประทับใจต้องบ้านใหม่การไฟฟ้านะจ๊ะ และในวันพรุ่งนี้เช้านะคะเสียงเจือยแจ้วแว่วไปตาม ไหลลงนะคะ บ้านใครที่ยังไม่นอน ได้ยินเสียงนี้แล้วพรุ่งนี้เช้าอย่าลืมนะคะมาร่วมกันแห่นาคของเรา นะคะในเวลาประมาณ 7 นาฬิกานะคะเราจะนำนาคของเราเข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาวัดชุมนุมศรัทธา วัดชุมนุมศรัทธานะคะ วัดเก่า นะคะ ในวันพรุ่งนี้เช้าไม่ได้ไปไหนก็มาร่วมกันแห่นาคของเราเข้าโบสถ์นะคะณวัดชุมนุมศรัทธาโดยพร้อมเพรียงกันค่ะจ้า
นะครับตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้าย ของพิธีการทำขวัญให้พระนาคทั้งสอง ตอนนี้ทุกท่านมีสายสิญจน์อยู่แล้วจงประนมมือขึ้น เราจะให้พระนางได้กราบลาขอบรรพชาอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ แต่มีข้อแม้สักนิดนะเกิดว่าท่านใดอายุน้อย กว่าพระนาคอย่าจับสายสิญจน์นะครับ ให้นั่งประนมมือไว้เฉยๆนะครับ อย่าจับสายสิญจน์นะครับ นั่งประนมมือไว้เอาให้คุณพ่อครับเอาปมให้คุณพ่อเลยครับจะได้ครบรอบ ให้คุณพ่อถือไว้นะครับ เมื่อพระนาคกล่าวคำว่านับปัจจโยโหตุเป็นที่เรียบร้อยทุกท่านยกมือขึ้นสาธุสาธุสาธุโดยพร้อมเพรียงกัน พระนาคทั้งสองว่าตามหมอดังๆนะลูกนะ
กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้าทั้งสอง ได้เคยสบประมาท พลาดพลั้ง ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอทุกท่านในที่นี้ โดยเฉพาะบิดาและมารดา ได้โปรดอโหสิกรรม ในกรรมทั้งสามนี้ ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งสอง นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ก้าวเท่า ข้าพเจ้าทั้งสอง ย่างเท้า เข้าสู่ ประตูพระนิพพาน ในเบื้องหน้าณปัจจโยโหตุ
สาธุ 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 พ่อนาคทั้งสองเอาพานเข้ามาส่งให้คุณพ่อคุณแม่ครับ ยื่นเลยครับเอาคุณแม่คุณพ่อแม่รับไว้นะครับ หลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่วางไว้ก่อนครับเอาพานเข้ามาวางไว้ก่อน วางไว้ตรงหน้าด้านข้างก็ได้ครับ เวลาส่งบรรนมมือส่งนะลูกนะคุณพ่อคุณแม่ทั้งสี่นะครับแบมือสอดมือเข้ามารับแล้วเดี๋ยวให้คุณแม่สาครเนาะเป็นผู้แบกไปฝากไว้ที่หัวนอนหรือไม่งั้นเอาไว้ที่สูงที่สุดตอนนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นไปเก็บไว้หัวนอน7วันแกะผ้านี้ออกนะครับเอาเฉพาะยอดตองฝากลอยพระแม่คงคาฝากทุกข์ฝากโศกฝากโรคฝากภัยฝากเคราะห์เสนียดอะไรของพระนาคทั้งสองนี้ไปกับพระแม่คงคา พระนาคครับถอยหลังนิดนึงลูกให้กราบได้ กราบท่านทั้งสอง นะครับคุณพ่อคุณแม่กราบต่อตรงหน้าสามครั้งแบมือลูกกราบ กราบ กราบสายสิญจน์ม้วนกลับเลยสายสิญจน์ม้วนกลับได้เลยนะครับ คุณแม่ จะไปไว้ที่ไหนดีครับตอนนี้ เอาไว้บนประลำนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้บนประลำนี้ก่อน ไว้ตรงเครื่องบวชก่อนนะครับคุณแม่แบกไปแบบหนักๆเซๆนะแม่นะ แต่อย่าล้มนะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิธีการทำขวัญนาคของเราก็เสร็จสิ้นลงนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะวันนี้ผิดพลาดประการใดทีมงานยิปซีศรีสาครขอน้อมรับ ไว้ด้วยนะคะขออภัยทุกท่านด้วยถ้ามีความดีอยู่บ้างบวชลูกบวชหลานขอฝากทีมงานยิปซีศรีสาครไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวสวนหลวงนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดี และลาก่อนทุกท่านขอให้ทุกท่านร่ำรวย รวยวันที่สองด้วยเนาะ
โอเค
สวมหมวก ไปเดี๋ยวเก็บแกให้ เที่ยงแล้วนะ